อย่ารู้สึกผิดที่ไม่ทน ใครเป็นพิษก็สมควรถูกปล่อย สวัสดีฉันชื่อ PHAT เราถูกปลูกฝังให้เชื่อว่าคนดีต้องอดทน แม้ในวันที่หัวใจเราร้องไห้ เราก็ยังต้องยิ้มให้ได้ จนวันหนึ่งเราลืมไปว่าเราก็คือมนุษย์คนหนึ่งที่ควรได้รับการอนุญาตให้รู้สึกทุกอย่างอย่างเป็นธรรมชาติ อย่ารู้สึกผิดที่ไม่ทน เพราะความอดทนไม่ใช่หน้าที่ ในสังคมเราเนี่ยถูกปลูกฝังมาว่าต้องอดทนจนกลายเป็นค่านิยมหลัก ในทุกความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นเชิงของครอบครัว คนรัก หรือเจ้านายลูกน้อง การจากลาเท่ากับผิด การทนอยู่เท่ากับดี แต่ในความเป็นจริงการอดทนโดยไม่มีขอบเขตไม่ใช่ความดี แต่มันเป็นการทำลายตัวเองแบบช้าๆ คนเป็นพิษเท่ากับบั่นทอนสุขภาพจิต คนที่ชอบพูดจาดูถูก บงการ ควบคุม หรือทำให้คุณรู้สึกผิดในตัวเองอยู่ตลอดเวลา หรือแม้กระทั่งทำให้ตัวคุณหายไปจากตัวเอง คนเหล่านี้จัดอยู่ในบุคคลที่เป็นพิษหรือ toxic มีทุกความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งในเวอร์ชั่นของตัวคุณเองที่ไม่กล้าปล่อย ก็สมควรถูกปล่อย เพราะการปล่อยไม่ได้แปลว่าเกลียด แต่เป็นการปกป้องตัวเอง เราไม่จำเป็นที่จะต้องเกลียดใครแล้วเดินออกจากเขา การปล่อยไม่ได้หมายความว่าใจร้าย แต่เป็นการที่เลือกตัวเองในวันที่เราอยู่ไปแล้วลมหายใจเราไม่เหมือนเดิม บางคนไม่สมควรอยู่ในชีวิตเราไม่ได้เป็นเพราะว่าเขาแย่ แต่เป็นเพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้ดีต่อใจกับเราอีกต่อไปแล้ว สารที่ซ่อนอยู่คือ คุณมีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตแบบเบาสบาย คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่รับฟังคำบั่นทอน คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่อ่านแชทคนที่ทำให้คุณเหนื่อย คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ฝืนเป็นคนที่ไม่ใช่ PHAT หวังว่าครั้งนี้จะเป็นการปลดล็อกความรู้สึกที่ไม่จำเป็น และคืนอำนาจให้คุณได้ตัดสินใจ ไม่ใช่เพราะความโกรธ แต่ด้วยสติและความรักที่คุณควรมีต่อตัวเอง